วันนี้เรามาหาสมบัติกันอีกแล้วนะครับ คือบริเวณนี้ครับตรงจุดวาร์ปตรงนี้นะ เนี่ยวาร์ปลงมาก็เดินตัดๆมาหน่อยนะครับ ก็จะถึงแล้ว ส่วนวิธีการทำนะครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ขั้นแรกครับ เราเริ่มจากการคุยกับซีลาก่อนนะ เราก็จะได้รับ mission มานะครับ รายละเอียดเขาก็จะบอกอยู่นะครับ ก็ อ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ มันก็จะมี 3 จุดรอบๆครับ ให้เราไปค้นหานะครับ โดยจะมีแสงโผล่ขึ้นมานะครับ จากพื้นนะ เห็นชัดเจนอยู่นะ ตรงนี้เราก็เคลียร์มอนครับ ง่ายๆครับ ไม่ยาก
よっはっとえいえいやはっいやよっ。
พอเคลียร์มอนเสร็จแล้วครับ บาเรียมันก็จะปลดนะ เราก็เอาหีบสมบัติได้เลยนะ ตรงนี้ ของดีหรือไม่ดีก็สุดแล้วแต่ดวงของท่านผู้ชมนะครับ จากนั้นเราก็เอาผลึกเนี่ยครับ ไปวางไว้ตรงที่แท่นนะ มันก็ จะเสร็จ1ส่วนนะครับ โอเค ได้มา1อันแล้ว อันต่อไปก็อยู่ใกล้ๆเหมือนกันครับ เคลียร์มอนอีกเหมือนเดิมครับ ระวังไอ้มอนตัวใหญ่ด้วยนะมันค่อนข้างอึดอยู่นะ ระหว่างนี้เราเคลียร์มอนไปนะ เมื่อเราเคลียร์มอนเสร็จแล้วนะครับ ประตูที่มันล็อก ไม่ให้เราเข้าไปเอาสมบัตินะ มันก็จะปลดออกนะ แล้วก็เอาผลึกมาอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ไปใส่ที่แท่นเหมือนเดิมนะ โชว์เรียบร้อยนะครับ หลังจากใส่ที่แท่นแล้วให้เราเดินด้านไปด้านบนนะครับ ไปด้านบนนะ ไม่ใช่ตรงวิหารตรง ข้างหน้าครับ ไปอ้อมไปทางขวานะ ตรงนี้นะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ อย่างแรกครับให้เราตีหินก่อนนะ ตรงนี้มันจะมีหีบสมบัติซ่อนอยู่นะ เอาดาวไปใส่ตรงนี้นะ ในช่องไฟนะครับ เห็นไหม ระหว่างที่ขึ้นไปมันจะมีพวกโกเลมอยู่นะ ให้เราจัดการเลยก็ได้ครับ หรือว่าก่อนที่จะมาทำในส่วนของ quest ไอตัวเสาหินเรามาตีโกเลมทิ้งไปก่อนกันเลยก็ได้ มันสามารถทำได้เหมือนกันนะ ไม่มีข้อไหนผิดนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาตีกันอีกนะ ระหว่างนี้เราก็เอาเก็บดาวจากหิน เรืองแสงนะครับ มาใส่ที่โคมไฟตรงนี้2อันนะครับ มันก็จะเปิดออกนะ ทางเข้าไปเอาสมบัติพร้อมกับเอาผลึกด้วยนะ เมื่อเราได้ผลึกมาแล้วนะครับ เราก็เอาผลึกไปใส่ที่ ศิลาเหมือนเดิมนะครับ พอเราใส่ศิลาเสร็จเรียบร้อยครับ ทางเข้าตรงวิหารตรงนั้นก็จะเปิดออกนะ โอเค พอเสร็จแล้วเราก็เข้าไป เอาสมบัติกล่องตามใจชอบเลยนะครับ มันจะมีให้ทั้ง3อันเนี่ย เพราะฉะนั้น ถ้าดวงดีก็ได้ของดีนะครับ ดวงไม่ดีก็ <laughs> อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะ เขามีให้ทั้ง3อันเนี่ย พอหลังจากเราเก็บสมบัติหมดแล้วนะครับ ในห้องครับ ให้ปีนขึ้นไปข้างบนนะ พอเราปีนขึ้นไปข้างบนแล้วครับ ตรงนี้ครับ มันจะมีอีกกล่องนึงนะครับ เป็นกล่องสมบัตินะครับ แอบอยู่ตรงนี้นะ ทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับ ชื่นชอบกด like subscribe ได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ